มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิดตำนาน หกสิบสอง ปีห้างดังเก่าแก่ เปิดวันสุดท้าย เก้า กันยายนนี้ค่ะ จากกรณีห้างสรรพสินค้า ตั้งหัวเสง ได้ออกหนังสือแจ้งปิดทำการแก่ผู้ประกอบการ ภายในห้าง เมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาระบุว่า เนื่องด้วยห้างสรรพสินค้า ตั้งหัวเสง ได้รับหนังสือแจ้งจากการไฟฟ้านครหลวง เรื่องขอยุติการจ่ายกระแสไฟฟ้า ให้แก่อาคารสรรพสินค้า สิบสอง ชั้น สาขาธนบุรี ในวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไป บริษัทจึงมีความจำเป็นต้องปิดทำการ ห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสง สาขาธนบุรีอาคาร สิบสอง ชั้น ซึ่งมีผลกระทบในพื้นที่ขายของทั้งหมด ทั้งนี้ทางบริษัทได้อยู่ระหว่างการดำเนินแก้ไข และเจรจากับผู้ร่วมทุนใหม่ยังไม่แล้วเสร็จ ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จแล้ว ทางห้างจะเร่งกลับมาเปิดบริการเร็วๆนี้ และขออภัยในความไม่สะดวกกับเหตุการณ์ครั้งนี้สำหรับตั้งหัวเสง ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันเปิดให้บริการกว่า หกสิบสอง ปีมาแล้วนะคะ ทั้งหมด สอง สาขาคือสาขาธนบุรี สาขาปัจจุบันแล้วก็บางลำพู เปลี่ยนกิจการแล้ว เปิดให้บริการทุกวัน โซนห้างสรรพสินค้าเปิดทำการ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โซนซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดทำการเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยก่อนหน้านี้โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพความเงียบเหงา ภายในห้างสรรพสินค้า ทำเอาหลายๆคนต่างใจหายนะคะ ซึ่งพนักงานร้านเผยถึงสาเหตุที่ลูกค้าบางตาว่าเป็นผลกระทบสะสมตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ห้างเปิดให้บริการเพียงแค่สองชั้นเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ